นี้นะคะเรามาเยี่ยมเยียนกับพี่น้องวิสาหกิจชุมชนรวมพลังสร้างอาชีพวัดประดู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพี่สุนทรคะ ตั้งแต่ ประวัติความเป็นมาของที่เนี่ยค่ะ เริ่มต้นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับกับผมก็ประสบปัญหาเรื่องที่ดินทำกินฮะแล้วก็ ขอทางหน่วยงานภาครัฐต่างๆ เพื่ออยากจะให้เข้ามาช่วยเหลือ ด้านที่ว่าปัญหาผมถูกฟ้องขับไล่ที่ดินที่ซับซ้อน ตอนนี้ก็ยังอยู่อายุความอยู่ฮะ แล้วก็ผมก็ได้ ไปประชุมร่วมกับทางสภาเกษตร ทางสภาเกษตรก็ได้แนะนำว่าจะหาแหล่งเงินที่จะช่วยเหลือที่ว่าความเดือดร้อนได้ยังไง ก็ผมก็เข้าประชุมหลายรอบ แล้วก็ทางสภาเกษตรก็เราก็ได้รวมตัวกันกับชาวบ้าน ผมก็เป็นจิตอาสาของในหมู่บ้าน ก็เราก็รวบรวมคนที่ยากไร้ที่ดินต่างๆ ได้มารวมตัวกัน ว่าจะได้ขอขับเคลื่อนเรื่องที่ดินเนี่ยจะไปรูปทางไหนอะไรแบบไหน แล้วก็ได้มาจดวิสาหกิจยังไง ก็เริ่มมาจดวิสาหกิจ เมื่อปี 62 ได้แล้วแหละแต่ว่าแล้วคราวนี้ก็ผมก็ได้รวมตัวเสร็จประชุมหลายรอบหลายครั้ง เพื่อหา ที่ดินต่างๆ เพื่อจะเอามาขับเคลื่อน ได้ขยายที่ดินที่คนยากไร้ที่ดิน ได้มาแบ่งกันได้ทำการประโยชน์ กัน แล้วก็ได้ไปจดวิสาหกิจปี 62 เนี่ยแล้วก็ ไปหาแหล่งเงินต่างๆทุก ที่จะมาช่วยเหลือได้ยังไง การเป็นไปมาไงพอดีที่เราเข้าถึง พระรัฐทางหน่วยงานต่างๆ เราก็ไปดูทาง Google ทาง อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ เข้าค้นหาว่าหน่วยงานของธนาคารที่ดิน มันเป็นยังไงช่วยเหลือได้ยังไง มีแหล่งทุนยังไง ก็พยายามศึกษากับทางสภาเกษตรฮะ เพราะความที่เราจะไร้ที่ดินไม่มีที่ดินก็ขอพึ่งภาครัฐเพื่อให้สภาเกษตรขับเคลื่อนให้ด้วย ก็พอดีทางสภาเกษตรผมไปค้นหาเกี่ยวกับเรื่อง ธนาคารที่ดินว่ามีจริงไหมช่วยได้ไหมแหล่งเงินเนี่ย เราจะช่วยเราได้ยังไงสภาเกษตรก็ว่าเดี๋ยวลองติดต่อทางหน่วยงานดู ว่าจะมีไหมจะทำได้ไหม ก็เผอิญสอบถามว่ามีจริงทำได้ ก็คราวนี้ก็ นี่เราก็ต้อง ประชุมหลายรอบแล้วก็จัดหาที่ดินรองรับว่าตรงนี้ตรงนั้นมีเหมาะสมไหมแล้วสี่แปลงแล้วแหละเราก็พลาดมาเราก็ไม่ได้
ค่ะ
นี่แปลงนี้แปลงที่สี่เราก็เข้ามาดู มันก็มีผลผลิตมีอะไรเต็มแปลง มีปาล์มแก่ แล้วก็ปาล์มอายุ 5 ปี 6 ปี
ค่ะ
ที่จะได้ผลผลิตไอ้แปลงปาล์มแก่นี่เราก็ ล้มมาทำเป็นพืชหมุนเวียน นะ60 ไร่สมาชิกก็11 รายด้านนี้
อืม
ครับแล้วก็เนี่ยมาปลูกผสมผสาน ทำโครงการพระดำริป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเราจะทำเจตนาเป้าหมายของเราแบบนี้ ครับ
ค่ะ
ก็สมาชิกก็แบ่งกันแล้วก็ได้ มี23คนเรือนก็แบ่งกันได้คนละ เกือบ5 ไร่อ่ะครับก็ตีว่า5
อืม
ไร่นะเพราะเป็นถนนเป็นอะไรด้วยนะ แล้วก็มีปาล์มผลผลิตในปาง55 ไร่เนี่ย เราก็บอกกับสมาชิกว่าในภาย2 ปีแรกเนี่ยเราจะเอาปาล์มมาเป็นกองกลางรวมเพื่อจะได้เงินทุนมาทำเรื่องถนนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ใช้งบตัวนี้เราจะได้ไม่ใช้งบพระรัฐมากเกินไป
ค่ะ
ก็เราก็ใช้ของพระรัฐมั่งเป็นบางส่วนนะกู้500,000แต่ว่าเราใช้หนี้ไปแสนนึงก็เหลือ400,000ก็ทำตัวเนี้ยเราก็ต่อเติมเรามีทุนจากปาล์มมาแล้วเนี่ยแล้วก็มาพัฒนาทำไปเรื่อยๆก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มสมาชิกแต่ละรายก็จะให้เพาะปลูก ให้อยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นกัน นะ ให้แบบให้อยู่แบบมีความสุขกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วสมาชิกทุกคนดีใจไหมคะที่ได้พื้นที่ตรงนี้
ครับเขาดีใจมากเขา
ค่ะ
มีในวันนี้ได้ก็เพราะหน่วยงานทางปยทเข้ามาเนี่ยเขาก็ภูมิใจทุกคนเลยเขาก็เนี่ยโอกาสแบบนี้มันไม่มี
ค่ะ
เราเหมือนกับ ตายแล้วเกิดใหม่เหมือนได้ที่ดินเนี่ย เราเพราะเราไม่เคยมีที่ดินเลย เรา ขอบคุณทางหน่วยงานทางปยทและ ท่านรัฐบาลทุกท่านที่มีโครงการของหน่วยงานปยทหรือธนาคารที่ดินเนี่ยมาช่วยคนยากไร้ที่ไม่มีที่ดินเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ ขอบคุณอย่างสูงเลยไม่รู้จะขอบคุณยังไงผมปลื้มพูดอะไรไม่ค่อยถูก
ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ว่าเราจะไปที่จังหวัดไหนเดี๋ยวคอยดูกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ